สวัสดีค่ะ ตื่นเต้นมากเลยนะคะกับเพชรสัมพันธ์ออนไลน์ครั้งที่ 4 นะคะ เวทีนี้ก็ยัง เรายังอยู่ด้วยกัน แต่ว่ามันเป็นอยู่ ในเวอร์ชันใหม่นะคะ เรียกว่าเป็นยุค New Normal นะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะดิฉันอยากจะบอกทุกคนว่าการประชุมออนไลน์ของเราครั้งนี้มันเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นมากๆนะคะ เพราะว่ายังจำได้ว่าเมื่อปลายปี 2560 เนี่ยท่านประธานบริษัทของ Amway ระดับโลกก็คือท่านดัก เดวอสเนี่ยได้เดินทางมาปราศัยที่เมืองไทย ตอนนั้นมันเป็นยุคของการกำลังเปลี่ยนผ่านไปสู่ในเรื่องของโลกดิจิตอลนะคะ ท่านมาเมืองไทยตอนนั้นท่านมาพูดในหัวข้อ Amway Next นะคะยังจำได้เลยนะ ท่านมาแล้วคนไทยตื่นเต้นมากนะคะ ท่านบอกว่ามันถึงเวลาที่ Amway จะต้องเปลี่ยน มันก็เดินทางมาบอกนะคะว่า 4 ปีที่แล้วนะคะ ประมาณ 3-4 ปีเดินทางมาบอกว่าเตรียมตัวไว้เลยนะคะ Amway กำลังจะเปลี่ยนเข้าในเรื่องของโลกดิจิตอลตัวบริษัทเองกำลังเปลี่ยนผ่านไปสู่การแม้ทั้งการผลิตหรือการทำการตลาด แล้วมันมีอยู่ประโยคนึงที่ท่านพูดทิ้งท้าย ท่านบอกว่าขอให้คุณคอยดูนะทุกอย่างมันจะเปลี่ยนหมด แม้กระทั่งรูปแบบการประชุมจะไม่เหลือการประชุมแบบรูปแบบเดิมอีกต่อไป ลองกลับไปอ่านได้เลยนะ ยังมีอยู่เลยนะคะประโยคนี้นะคะ แล้วอยากจะบอกว่าไม่น่าเชื่อว่ามันจะเกิดขึ้นเร็วขนาดนี้นะสุดท้ายเนี่ยพวกเรา Amway เนี่ยกลายเป็นกลุ่มนักธุรกิจที่ตื่นเต้นกับการประชุมออนไลน์ และมันเป็นการประชุมออนไลน์ที่ทรงประสิทธิภาพมากๆในการสร้างความสำเร็จตะกี้เพชรแตนก็ได้พูดมาแล้วนะคะว่า ความสำเร็จของ Amway ในปี 2562 ที่มาสิ้นสุดเมื่อเดือนกันยาเมื่อเดือนสิงหา 2563 เนี่ยบริษัท Amway มียอด ธุรกิจที่เติบโตถึง 6% นะคะซึ่งไม่ได้น้อยเลยนะคะ แล้วก็ มีคนประสบความสำเร็จมากมายเลย มากมายจริงๆนะน่าตื่นเต้น โดยเฉพาะคนที่ประสบความสำเร็จก้าวขั้นจากเข็มเดิมขึ้นสู่อีกหลายๆตำแหน่งเนี่ยนะเขาได้เงินกันเยอะแยะมากมายยันเพิ่งฟังซีดีนะคะเพิ่งฟังลิงก์นะคะของ นักธุรกิจท่านหนึ่งท่านเป็นแค่แพลทินัมธรรมดานะเจช่วงปีเดียวเมื่อปีที่ผ่านมาเนี่ยท่านสามารถ move up ขึ้นถึง4เข็ม แล้วก็เงินพอ plus ที่ท่านได้เนี่ยนะ4 ล้านบาท มันเป็นช่วงที่แบบ สร้างความมหัศจรรย์มากๆในขณะที่หลายๆธุรกิจที่เจอปัญหาโควิด -19 เนี่ยเขายังปรับตัวไม่ได้เลย แล้วก็ยังแย่กว่าเดิม ขณะที่คน Amway เนี่ยเรากลายเป็นบริษัทที่ ให้โอกาสนะคะทำให้พวกเราหลายๆคนเนี่ยมี ความหวังมีความฝันนะคะแล้วก็ยังมีพลังในการที่จะเดินทางต่อนะพวกเราคนแอมเวย์เนี่ยถือว่าเป็นคนที่โชคดีนะอยากให้ทุกคนกด888นะตบมือให้กับตัวเองนะคะที่ยืนหยัดและถือว่าเป็นผู้ที่โชคดีที่สุดที่อยู่กับบริษัทที่มีวิสัยทัศน์จริงๆนะคะช่วงเวลา30นาทีช่วงเวลา60นาทีเนี่ยนะคะดิฉันอยากจะ ได้ นำพวกเราได้ไปพบกับมุมมองนะคะของเพื่อนร่วมธุรกิจในกลุ่มของดิฉันนะที่ได้เชิญมามีทั้งหมด3ท่านนะคะที่จะมาเล่าในทัศนะของเขาซึ่งหลายคนก็มีอาชีพที่ดี มี ความรู้ที่ดีนะคะแต่ อะไรทำให้ เขาเนี่ยยืนหยัดกับธุรกิจแอมเวย์เขาจะมามีมุมเสนอมุมมองว่าอะไรที่ทำให้แอมเวย์นี่แข็งแกร่งแล้วก็สามารถจะโอบอุ้มชูนักธุรกิจแอมเวย์ทั้งโลกนี้ให้รอดพ้นจากวิกฤตได้นะคะบุคคลท่านแรกนะคะท่านเป็นสูตินารีแพทย์นะคะแม้งานท่านจะล้นมือยังเจียดเวลาให้กับการสร้างธุรกิจแอมเวย์ท่านเห็นอะไรในธุรกิจแอมเวย์นะคะขอเชิญพวกเราพบกับแพทย์หญิงปนัดดาบรรยงวิจัยจากกรุงเทพมหานครค่ะขอเชิญค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีผู้นำนะคะ เพชรนะคะ ได้ยินเสียงชัดเจนอยู่ใช่ไหมคะ
ไม่เปิดเสียง
พอดีว่ากลัวว่าสัญญาณจะไม่ค่อยดีอะค่ะ
ชัดเจนค่ะ ชัดเจนค่ะ
ค่ะ ค่ะก็ ขอบคุณนะคะ อาจารย์สุขุมอาจารย์ภัคพรนะคะ แล้วก็ผู้นำนะคะเพชรสัมพันธ์ทุกๆท่านนะคะ ที่ให้โอกาสนะคะ ได้มาร่วมนะคะ แชร์ประสบการณ์นะคะ ในงานเพชรสัมพันธ์ที่ถือว่าเป็นงานที่ยิ่งใหญ่มากๆของภาคใต้นะคะ ซึ่งเดี๋ยวยังไงถ้าหากหมดยุคโควิดแล้วนะคะ ถ้าหากว่ามีงานเพชรสัมพันธ์ที่เป็นออฟไลน์นะคะ ก็คงได้มีโอกาสนะคะ ไปร่วมงานที่ภาคใต้บ้างนะคะ ก็ ก่อนอื่นนะคะ ขอเริ่มที่สไลด์เลยก็แล้วกันนะคะ
โอเคมาแล้วค่ะ
ตรงนี้สไลด์เห็นเป็นภาพปกติอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะได้เลยค่ะ
ค่ะ ค่ะก็ก่อนอื่นนะคะ ขอแนะนำตัวก่อนนะคะ ก็คือชื่อนะคะ แพทย์หญิงปนัดดาบรรยงวิจัยนะคะ ชื่อเล่นก็คือหมอนุ่นนะคะ จริงๆแล้วอะค่ะ ก็คือเป็นหมอเลยเนี่ยค่ะ เรียนจบคณะแพทยศาสตร์นะคะ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ ตั้งแต่ปี 2547 นะคะ ด้วยเกียรตินิยมอันดับ 2 หลังจากนั้นนะคะ ก็ได้ทำงานนะคะ ในโรงพยาบาลรัฐบาลนะคะ มีการใช้ทุนตามปกติแล้วก็ได้เข้ามาเรียนต่อเฉพาะทางนะคะ ก็คือจบเป็นสูตินารีแพทย์ตั้งแต่ปี 2553 แล้วก็ทำงานนะคะเป็นสูตินารีแพทย์แล้วก็ได้มีโอกาสไปเป็นอาจารย์แพทย์ที่คณะแพทยศาสตร์ของมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒด้วยนะคะแต่ว่าสุดท้ายแล้วเราก็ตัดสินใจก็คือได้ออกจากราชการค่ะแล้วก็ปัจจุบันนะคะทำงานที่โรงพยาบาลนะคะเอกชนนะคะแล้วก็มีเปิดคลินิกส่วนตัวด้วยทีนี้นะคะจาก background แบบนี้นะคะก็คือทุกท่านน่าจะพอทราบกันอยู่แล้วว่าปกติค่ะสูตินารีแพทย์เนี่ยงานหลักของเรานะคะก็คือจะเป็นเรื่องของการ คลอดนะคะซึ่งส่วนตัวเนี่ยจริงๆตอนที่เราตัดสินใจเรียนนะคะเราไม่เคยคิดว่าเราจะต้องมาทำงานโรงพยาบาลเอกชนเพราะฉะนั้นค่ะถ้าตามโรงพยาบาลรัฐเราก็รู้อยู่แล้วว่าตอนกลางคืนหมอจะไม่ค่อยอยู่ถูกไหมคะซึ่งตรงนั้นน่ะมันเป็นวิถีชีวิตที่เราเลือกที่เราอยากจะเป็นในตอนแรกนะคะแต่ว่าพอหลังจากที่เราอะค่ะ เรียกว่าออกจากราชการแล้วก็มาทำที่โรงพยาบาลเอกชนแล้วเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ตามมาก็คือว่าเราจำเป็นที่จะต้องทำคลอดนะคะในคนไข้ที่เราดูแลทุกรายด้วยเพราะฉะนั้นก็เลยเป็นลักษณะของการทำงานแบบ on call 24 ชั่วโมงสำหรับการทำคลอดหมายความว่าเมื่อไหร่ก็ตามค่ะที่คนไข้ของเราเพิ่มขึ้นเยอะขึ้นมีคนมาคลอดกับเรามากขึ้นเนี่ยเราจะแทบจะไม่มีเวลาเป็นของตัวเองเลยเพราะเราสามารถที่จะโดนตามได้ตลอดเวลาซึ่งถ้าหากว่า เรียกว่า ทุกท่านที่อยู่ในห้องนี้ถ้าใครเคยคลอดด้วยวิธีธรรมชาตินะคะหรือเคยเจ็บท้องคลอดเนี่ยก็จะรู้ว่าส่วนใหญ่เวลาที่คนชอบมาคลอดที่สุดก็คือเวลาเที่ยงคืนใช่ไหมคะเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองตีสามนะคะบางครั้งก็คือมาประมาณตีสามตีสี่เอาเป็นว่าถ้าหากว่ามีคนมาคลอดทีเราก็คือไม่ต้องนอนเลยทีเดียวนะคะทีนี้ค่ะก่อนอื่นก็ต้องบอกก่อนว่าครั้งแรกเนี่ยตัวเองนะคะได้รู้จักกับ Amway นะคะครั้งแรกเลยก็คือตอนที่เรียนจบนะคะปี 2547 ตอนนั้นก็คือเรียนจบแล้วก็ไปทำงานเป็นแพทย์ใช้ทุนนะคะที่ต่างจังหวัดก็คือที่บ้านเกิดคือจังหวัดอุบลราชธานีนะคะซึ่งก็ต้องขอบคุณนะคะผู้ที่มาเปิดโอกาสในตอนนั้นก็คือเป็นคุณน้านะคะก็คือคุณพรทิพย์และคุณพงศิษฐ์ธีรมนตรีซึ่งปัจจุบันนะคะเป็นแพลตินัม2ผู้สถาปนาเนี่ยยาวนานมาประมาณสัก10 กว่าปีแล้วนะคะคือได้รับชีวิตอิสรภาพไปนานละแต่ตอนนั้นค่ะคุณน้าแค่มาชวนให้เราอะค่ะใช้สินค้าเพราะว่าเห็นว่าเราอะเรียกว่าเป็นหมอน่าจะมีเงินที่จะพอใช้สินค้าของ Amway ได้แบบนี้ก็แล้วกันนะคะคือพูดตรงๆเลยคุณน้าก็มาชวนให้เรามาใช้แต่ปรากฏว่าค่ะพอเราได้เข้ามาใช้ผลิตภัณฑ์แล้วเรารู้สึกว่าประทับใจนะคะอาร์ติสตี้มากในตอนนั้นค่ะแล้วก็ได้มีโอกาสนะคะได้เจอ upline พี่เก่าพี่เล็กนะคะคุณวิชัยและคุณสุกัญญากิติสุวรรณวณิชนะคะซึ่งปัจจุบันก็คือเป็นนักธุรกิจ Amway ระดับมรกตนะคะได้เข้ามานะคะทำให้เราได้เข้าใจในเรื่องของแผนการตลาดของ Amway ตอนนั้นค่ะทันทีที่เราได้เข้าใจในเรื่องของแผนการตลาดแล้วนะคะเงินเดือนนะคะรายได้ของแพทย์นะตอนนั้นจะอยู่ที่ประมาณสัก 50,000 นะคะตอนที่เราได้เข้าใจแผนธุรกิจ Amway เนี่ยแล้วเราเข้าใจว่าถ้าทำ Amway แล้วประสบความสำเร็จเนี่ยรายได้นะคะเทียบเท่าใกล้เคียงกับตอนที่เราทำงานประจำในตอนนั้นเลยนะคะมันก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นค่ะที่ทำให้เราได้เริ่มเข้ามา ศึกษาในเรื่องของธุรกิจ Amway นะคะแต่ว่าค่ะหลังจากที่ได้เราทำ Amway ในสมัยนั้นนะคะก็คือทำ Amway แบบคนธรรมดาทั่วๆไปเนี่ยแหละค่ะก็คือได้มีการใช้สินค้าแนะนำสินค้าแล้วก็มีการสปอนเซอร์นะคะทำงานพื้นฐานแต่ว่าค่ะทำ Amway ไป2ปีปรากฏว่าก็ยังไม่เคยจับรายได้หลักหมื่นจาก Amway เลยนะคะมันก็เลยเป็นจุดเปลี่ยนค่ะทำให้เราตัดสินใจว่าเอ๊ะเราจะเอายังไงดีคือ Amway เราคิดว่าดีดีมากๆแล้วก็มีคนที่ประสบความสำเร็จเยอะนะคะแล้วก็เร็วด้วยแต่ว่าในตอนนั้นที่เราทำเรารู้สึกว่ามันอาจจะไม่ใช่เราก็ได้เพราะว่าถ้าหากว่าเราตัดสินใจมาเรียนต่อเนี่ยเราเรียนต่อเราใช้เวลา3ปีเรารู้แน่ๆอยู่แล้วว่าเราจบเป็นหมอเฉพาะทางนะคะซึ่งในตอนนั้นสุดท้ายค่ะเนื่องจาก Amway เนี่ยเราลองเต็มที่ละ2ปีละเราก็มาถึง timing ที่เราตัดสินใจอีกรอบนึงเราก็เลยคิดว่า Amway เนี่ยอาจจะไม่ใช่โอกาสของเรานะคะก็เลยตัดสินใจเข้ามาเรียนต่อเฉพาะทางแล้วก็ไม่ได้สนใจกับธุรกิจ Amway เลยนะคะแต่ว่าเนื่องจากว่าเราชอบสินค้าเราก็ยังคงที่จะรักษาในเรื่องของรหัสก็คือตอนนั้นเป็น ABO แล้วก็เริ่มมี downline บ้างแล้วนะคะมี downline ที่เข้ามาในสู่ธุรกิจด้วยแล้วก็ทิ้งองค์กรเลยอันนี้คือพูดแบบตรงๆเลยนะคะทิ้งองค์กรให้ upline นะคะซึ่งแล้วเราก็เข้ามาเรียนต่อไม่ได้สนใจธุรกิจค่ะ จนกระทั่งนะคะเราเรียนจบพอเราเรียนจบรายได้เราก็ขึ้นเป็น6หลักเป็นธรรมชาติของวิชาชีพอยู่แล้วแล้วเราก็สนุกสนานกับเรื่องของการทำงานค่ะไปเรื่อยๆนะคะซึ่งปรากฏว่าหลังจากที่เราเรียนจบเฉพาะทางเนี่ยรายได้ของเราคือมันเพิ่มขึ้นตามประสบการณ์แล้วก็มาจากการที่เราทำงานแล้วก็มีการสะสมคนไข้ต่อเนื่องคือรายได้มันมีการเจริญเติบโตทางด้านอาชีพเนี่ยเป็นธรรมชาติของเราเลยค่ะจนกระทั่งมาถึงจุดๆหนึ่งตรงที่ว่างานเนี่ย มันเริ่มเยอะอะค่ะคือหลังจากที่ทำงานไปสักระยะหนึ่งค่ะเราอะรู้สึกว่ารายได้อะคือเยอะละเยอะจนเรารู้สึกค่อนข้างที่จะพอใจแต่ปัญหาที่ตามมาก็คือว่าในตอนนั้นอะคือเราไม่อยากทำงานแล้วเพราะว่าเราไม่มีเวลานอนนะคะจนกระทั่งช่วงหนึ่งค่ะ3วันนะคะ3วัน3คืนที่เราจะต้องทำงานทั้งกลางวันแล้วก็ต้องตื่นมาทำคลอดทั้งคืน แบบนี้ค่ะจนกระทั่งในอีกเช้าวันหนึ่งเรารู้สึกเราไม่อยากตื่นขึ้นมาอีกแล้วคือเราไม่อยากจะทำงานแล้วแต่ว่าสุดท้ายคือเราก็ยังคงจะต้องลุกขึ้นมาทำงานอยู่นะคะเพราะว่าเรายังมีชีวิตและเราก็ยังจะต้องมีลมหายใจก้าวต่อไปแต่เราหยุดทำงานไม่ได้เพราะว่าเรารู้ว่าถ้าหากว่าเราหยุดทำงานเมื่อไหร่ค่ะแน่นอนว่าในส่วนของตรงนี้นะคะมันก็จะต้องกลายเป็นเรียกว่าเป็นศูนย์ไปเลยเพราะฉะนั้นก็เลยเป็นสิ่งที่ทำให้เราค่ะอึดอัดนะคะกับสิ่งที่เราเรียก ว่าทำอยู่ในทุกๆวันนะคะคือมีความสุขในตอนที่ทำงานแต่ว่าพอทำงานหนักมากจนเกินไปไม่มีเวลาพักมันก็เริ่มกลายเป็นความทุกข์นะคะตรงนี้ก็เลยทำให้เราเริ่มมองหาโอกาสใหม่ๆที่จะให้ตัวเองเนี่ยได้มีอิสรภาพเขาเรียกว่าใช้คำว่าได้อิสรภาพในเรื่องของเวลาก็แล้วกันนะคะ ตอนนั้นค่ะ ถ้าหากว่าทุกคนจำได้นะคะ ในช่วงระยะเวลาประมาณ 5 ปีที่แล้วเนี่ย จะเป็นช่วงที่ธุรกิจออนไลน์เนี่ยบูมมากๆ ซึ่งธุรกิจออนไลน์ที่บูมเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นเรื่องของอาหารเสริมลดน้ำหนัก เรื่องของครีมตัวขาวสกินแคร์ต่างๆเป็นต้นนะคะ ซึ่งตัวเราเองเนี่ยก็มีความรู้สึกว่าเราอะชอบเรียกว่าสินค้าในหมวดเนี้ยคือเราชอบอยู่แล้วเป็นทุนเดิมนะคะ เราก็เลยนะคะตัดสินใจนะคะที่จะลงเข้าไปเล่นในตลาดนี้ด้วยนะคะ ประโยคนี้เป็นประโยคที่คนใช้เยอะมากก็คือว่าการทำอาหารเสริมเพื่อทำเป็นธุรกิจออนไลน์เนี่ยใช้เงินลงทุนแค่หลักแสน แต่กำไรเป็นหลักล้าน ซึ่งตอนนั้นคือเราก็รู้แค่นี้เหมือนกัน เราก็เลยได้ลงไปนะคะ เนื่องจากว่าเรามีเงินเก็บอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าสิ่งที่ตามมาคืออะไรรู้ไหมคะแต่จากเดิมที่เราคิดว่าลงทุนหลักแสนเนี่ยคำว่าแสนคือไม่ใช่100,000คือแค่การทำผลิตภัณฑ์แค่ชิ้นเดียวอะค่ะ แค่สิ่งเดียวเพื่อที่จะนำมาขายเนี่ย การลงทุนเพื่อผลิตขั้นต่ำตอนนั้นอะคืออยู่ที่ประมาณ 500,000 500,000 คือเฉพาะค่าสินค้า แล้วหลังจากมีสินค้ามันไม่ใช่ขายตัวมันเองได้ เราจำเป็นจะต้องใช้ในเรื่องของการทำ PR เรื่องของการทำการตลาด รวมทั้งเนื่องจากเราเป็นหมอนะคะ เราไม่ได้เรียนเรื่องของ Marketing มาก่อน เราจำเป็นจะต้องใช้เงินในเรื่องของการทำสิ่งเหล่านี้ทั้งหมดเพื่อให้เราได้เหมือนกับที่แบรนด์อื่นๆเขาทำกันนะคะ แล้วเงินที่ลงทุนไปตรงนั้นทั้งหมดนะคะ หลังจากที่เราพยายามเต็มที่กับมันแล้ว เราคิดว่าเราพยายามเต็มที่แล้ว ปรากฏว่าสิ่งที่ได้มาเนี่ย เงินแล้วกันนะคะ หลังจากขายสินค้าไปบ้าง ขายได้บ้างไม่ได้บ้างเนี่ย ไม่เห็นแม้แต่ต้นทุนกลับคืนมาเลยนะคะจนกระทั่งเรานะคะถึงได้ไปรู้ความจริงว่าในเรื่องของการทำแบรนด์เรื่องของอาหารเสริมหรือสกินแคร์ที่เราเห็นเขาขายกันดังๆ ได้เงินเป็นหลายๆล้าน เห็นคนจับเงินเป็นฟ่อนๆน่ะ จริงๆแล้วในช่วง 3-5 ปีที่ผ่านมาค่ะ มีแบรนด์ผลิตภัณฑ์ใหม่ที่เกิดขึ้นในเมืองไทยอ่ะมากกว่า 1,000 แบรนด์ เป็นพันๆแบรนด์เลยก็ว่าได้ แต่ว่ามีแบรนด์ที่ขายได้จริง แล้วมีกำไรจนกระทั่งเจ้าของเนี่ยสามารถที่จะมีเงิน เรียกว่ารวยแบบพลิกเปลี่ยนชีวิตได้อะไม่ถึง 10% ไม่ถึง 10% จริงๆนะคะ แต่ว่าในส่วนที่เหลือทั้งหมดน่ะก็คือคนที่มีเงินแล้วลงทุนแล้วก็ลงไปเล่นกับตลาดเนี้ย แล้วสุดท้ายเงินก้อนเนี้ยก็คือสูญหายไปจากการทำ marketing ไปให้กับเอเจนซี่ แล้วก็ไม่มีใครรวยขึ้นมาได้จากธุรกิจเนี้ยค่ะ ซึ่งตัวเราเองก็เป็นหนึ่งคนที่อยู่ในกลุ่ม 90% ใหญ่นะคะ แล้วเราก็เลยได้บทเรียนตรงนั้นกลับคืนมาค่ะ สุดท้ายแล้วเราก็เลยรู้สึกว่า เอ๊ะ หรือว่าการทำธุรกิจส่วนตัวในลักษณะนี้จะไม่เหมาะกับเรา สุดท้ายเราก็เลยลงมาโฟกัสในเรื่องของการทำคลินิกนะคะ แต่ปรากฏว่าการทำคลินิกถามว่าคนไข้เยอะไหม คนไข้เยอะ แต่มันก็มาวนอยู่ที่ loop เดิมก็คือในเรื่องของการที่เราจะต้องใช้แรงของเราค่ะ ในการที่จะแลกกับรายได้นะคะ ที่มากขึ้น แล้วถ้าหากว่าหยุดนะคะ มันก็ไม่มีรายได้เหมือนเดิมนะคะ จริงๆตอนนั้นอ่ะยังไม่ได้คิดถึงธุรกิจ Amway เลย เพราะเราเคยมีประ Passive Income ของ Amway น่ะคือดีมากๆ เป็นธุรกิจที่ถ้าสำเร็จนะคือมันดีจริงๆ แต่เราก็คิดว่าไม่เหมาะกับเรานะคะ จนกระทั่งนะคะปี 2546 ที่ผ่านมาค่ะ ได้รู้จักคอร์สลดน้ำหนักของ Amway เป็นครั้งแรกนะคะ ซึ่งถามว่ารู้จากใครคือรู้จากคนไข้ค่ะ ที่มารักษาที่คลินิกเราเนี่ยแหละเผอิญว่านะคะพี่ออยค่ะ อยู่ที่คลินิกนะคะ เป็นคนอ้วน แล้วก็มีคนไข้ที่คลินิกเขาขายคอร์สลดน้ำหนักของ Amway นะคะ ก็มาแนะนำให้พี่ออยเข้าคอร์สตอนนั้นคือเราอะรู้แค่อย่างเดียวว่าพี่ออยคือเป็น downline เรานะคะ แล้วตัวเราเองเนี่ย trust ในเรื่องของแผนธุรกิจ Amway อยู่แล้ว แล้วตัวเราก็เชื่อมั่นใน upline ของเรามากๆ เพราะฉะนั้นพอคนมาแนะนำให้เข้าคอร์สลดน้ำหนักของ Amway สิ่งที่เราคุยกันก็คือว่าเดี๋ยวเราไปถาม upline ก่อนว่า upline เรารู้จักไหมคอร์สลดน้ำหนักของ Amway ก็เลยทำให้จากเดิมที่ตัวนุ่นกับพี่เก๋าค่ะไม่ได้เคยติดต่อกันเลยนะคะ มาเป็นระยะเวลา 10 ปีเนี่ยก็ตัดสินใจค่ะทัก Facebook นะคะไปทางพี่เล็กนะคะ เพื่อถามว่าพี่คะรู้จักคอร์สลดน้ำหนักของ Amway ไหม ซึ่งโชคดีมากๆ พี่เก๋าเนี่ยเป็นโค้ชลดน้ำหนักที่เก่งมากๆ แล้วสุดท้ายเราก็เลยได้นัดเจอกันนะคะ แล้วพี่เก๋าก็เป็นคนที่ทำให้พี่ออยเนี่ยสามารถที่จะเปลี่ยนรูปร่างได้นะคะ ซึ่งในส่วนนี้เดี๋ยวพี่ออยจะมาเล่าในส่วนของตัวเองอีกที แล้วก็ตัวเองค่ะหลังจากที่เห็นพี่ออยนะคะ เข้าคอร์สลดน้ำหนักของ Amway เนี่ยด้วยในราคาไม่ได้แพงเลยในความรู้สึกของเรานะคะ คือเป็นราคาที่รับได้กับผลลัพธ์ที่ได้มา เราก็เลยเริ่มมองเห็นว่าธุรกิจตอนนี้ที่เรามองหามาตลอดอ่ะคือเราอยากได้ธุรกิจที่เกี่ยวกับเรื่องของสกินแคร์เรื่องของการลดน้ำหนักเรื่องของอะไรก็ได้ที่มาตอบโจทย์เรื่องของ passive income พอมาเห็นเรื่องของคอร์สลดน้ำหนักของ Amway แล้วเนี่ยสองอย่างนี้มาประจวบเหมาะในเวลาที่เหมาะที่สุดในตอนที่เราอยากได้มันมากๆ มันเหมือนกับเรามาเจอสิ่งที่เราค้นหามาตลอดชีวิตอะค่ะ สุดท้ายแล้วเราก็เลยตัดสินใจที่เอาตัวเองเข้าคอร์สด้วยนะคะ จริงๆเป็นคนที่ไม่เคยคิดว่าตัวเองอ้วนนะคะ แล้วก็ไม่เคยคิดว่าตัวเองขี้เหร่นะคะ จนกระทั่งมาเจออาจารย์ภคพรในงานแคมป์ครั้งแรกที่กรุงเทพนะคะ อาจารย์ภคพรก็ได้บอกว่าคือหมอจำเป็นจะต้องเข้าคอร์สนะคะ ตอนนั้นก็คิดว่าตัวเองไม่ต้องเข้า แต่สุดท้ายพอตัดสินใจเข้าโปรแกรมนะคะ เสร็จแล้วปุ๊บนะคะ แค่ภายในระยะเวลา 1 เดือนค่ะ ที่เราเริ่มเปลี่ยนความเชื่อมั่นเราแตกต่างค่ะ หลังจากที่เราตัดสินใจอ่ะ หลังจากนั้นค่ะ 3 เดือนเราก็เป็น 21% นะคะ แล้วเราก็เป็น 21% ภายในเวลา 12 เดือนเราก็เป็นแพลตินัมครั้งแรก ถ้าหากพูดถึงความรู้สึกก็คือว่าถ้าหากพูดถึงตอนที่เราหยุดทำ Amway ไปครั้งแรกเนี่ย เราไม่เคยคิดเลยว่าชีวิตของเราอ่ะจะสามารถสำเร็จในธุรกิจ Amway ได้ แต่ตอนที่เรากลับมาครั้งนี้เรารู้เลยว่าทำ Amway ตอนนี้ไม่สำเร็จนะคือมันเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ คือยังไงมันต้องสำเร็จแน่ๆ แต่ถามว่าจะสำเร็จเร็วสำเร็จช้าก็อย่างที่ เพชรได้พูดในตอนแรกนะคะว่ามันขึ้นกับตัวเราจริงๆแล้วตอนที่เราตัดสินใจว่าเราจะทำเนี่ยเราก็สามารถที่จะทำมันได้จริงๆนะคะทีนี้เราก็ทำ Amway ค่ะควบคู่กับงานประจำซึ่งงานประจำของเราก็ยังคงหนักมากเหมือนเดิมเพราะเราไม่สามารถที่จะปล่อยวางในเรื่องของงานแบบ 100% ได้เรายังจะต้องทำควบคู่กันไปอยู่นะคะแต่ว่าเราก็จัดเวลาในเรื่องของการทำธุรกิจ Amway ควบคู่ไปนะคะองค์กรของเราก็ค่อยๆเติบโตขึ้นมาเรื่อยๆค่ะจนกระทั่งนะคะสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่า Amway พิเศษมากๆจริงๆก็คือว่าในช่วงโควิดในปีนี้ที่ผ่านมานะคะคือเราเคยได้ยินเรื่องของวิกฤตเศรษฐกิจต้มยำกุ้งหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยแต่ว่ามันเป็นเรื่องของคนในอดีตที่ตัวเราเองไม่เคยผ่านแต่ตอนที่มาเจอในเรื่องของวิกฤตโควิดเนี่ยค่ะเป็นสิ่งที่เรารู้สึกชัดเจนมากๆถ้าหากว่าคนที่ทำงานในโรงพยาบาลรัฐอาจจะไม่รู้สึกอะไรอันนี้คือพูดในฐานะหมอนะคะเพราะว่าคนที่รับเงินเดือนในโรงพยาบาลรัฐคือเขายังคงทำงานและได้เงินเดือนเหมือนเดิมแต่เนื่องจากว่าเราค่ะทำงานในโรงพยาบาลเอกชนและเราก็ทำธุรกิจส่วนตัวเรารู้เลยว่าการที่มีโควิด -19 เข้ามาคือมันกระทบมากๆแม้แต่ในธุรกิจของโรงพยาบาลนะคะเพราะว่ารายได้หลักของเราที่ได้มาจากโรงพยาบาลเนี่ยลดลงจากรายได้พื้นฐานน่ะประมาณ 30% เลยคือรายได้มันหายไปเลยเนื่องจากคนไข้ลดลงเพราะว่าคนส่วนใหญ่ก็เริ่มไม่มีเงินที่จะมาจับจ่ายใช้สอยนะคะคือเขาก็เริ่มที่จะประหยัดเงินมากขึ้นการที่จะเขาป่วยเขาก็ไม่ค่อยมาโรงพยาบาลละหรือถ้าหากว่าเขาเลือกได้เขาก็จะไปเลือกที่จะรักษาในโรงพยาบาลรัฐบาลเพราะว่าเขาไม่ต้องเสียเงินนะคะคนก็เริ่มที่จะหลีกหนีความสะดวกสบายเพราะฉะนั้นรายได้ของโรงพยาบาลทั่วประเทศคือ drop หมดซึ่งมันก็รวมถึงรายได้รวมของโรงพยาบาลแล้วก็รายได้ของแพทย์แต่ละคนด้วยตรงนี้คือเราลดเลยแต่ว่าสิ่งที่เรารู้สึก Amazing มากๆกับธุรกิจ Amway ก็คือว่าช่วงโควิด -19 ที่ Amway มีเรียกว่ามีเกณฑ์ในเรื่องของการเป็น 21% นะคะลดจาก 150,000 กลายเป็น 120,000 PV นะคือเรารู้สึกว่าเอ้ยบริษัทอะไรอะบริษัทอื่นเขามีแต่จะ lay off คนงานนะคะแม้แต่ในโรงพยาบาลเองตอนนี้ก็คือลดในเรื่องของเงินเดือนลด OT นะคะแต่ให้คนยังทำงานเท่าเดิมอะคือทุกที่คือมีแต่ใช้งานเรามากขึ้นแต่จ่ายเงินเราน้อยลงแต่ในขณะที่บริษัท Amway อะอะไรกันให้เราทำงานน้อยลงแต่ว่าให้เงินเรามากขึ้นให้รางวัลเรามากขึ้นเรารู้สึกว่าบริษัทน่ะคือทำไมถึงดีขนาดนี้นะคะทำไมดีกับพวกเราขนาดนี้ประมาณนี้นะคะแล้วก็เลยทำให้นะคะแม้ว่าในช่วงโควิดเนี่ยรันยาวมากี่เดือนก็ช่างในจบปีบัญชีนี้นะคะเราก็เลยสามารถที่จะ move นะคะจาก Platinum เนี่ยเป็น Platinum 2 ผู้สถาปนาได้ในปีบัญชีนี้ค่ะก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าธุรกิจ Amway คือเป็นธุรกิจที่สวนกระแสจริงๆนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยก็คือว่าก่อนหน้านี้ค่ะเราก็เคยเป็นคนแบบนี้ก็คือว่าไม่ว่าเราจะทำงานมีรายได้นะคะเยอะมากน้อยแค่ไหนแต่เนื่องจากว่าเงินที่เราได้อะมันเกิดมาจากการที่เราจะต้องทำงานเพราะฉะนั้นค่ะทุกวันนี้ปฏิเสธไม่ได้อยู่แล้วว่าคนทุกคนจำเป็นจะต้องใช้เงินค่ะถ้าหากเราไม่มีเงินนะคะเราไม่สามารถมีชีวิตที่แบบสุขสบายได้ค่ะเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเรายังคงกังวลจะต้องหาเงินอยู่ไม่ว่าเราจะมีเงินมากหรือเงินน้อยก็ตามแต่ถ้าหากเรายังจะต้องหามันน่ะ ยังไงก็ตามเราจะเห็นว่าเงินน่ะมันมีคุณค่ามากกว่าครอบครัวความรักแล้วก็ความสุขแน่ๆเพราะว่าหลายๆครั้งก่อนหน้านี้สมัยที่เรายังไม่รู้จักธุรกิจ Amway เรายังไม่รู้จักการหารายได้เสริมเรามุ่งเน้นแต่เรื่องของการหาเงินจากวิชาชีพของเราอะหลายๆครั้งที่เราพลาดโอกาสในการที่เราจะไปดูแลคนที่เรารักเราพลาดโอกาสในเรื่องของการที่เราจะเสียสละเขาเรียกว่าเราไม่ยอมที่จะเสียเวลาหาเงินเพื่อไปดูแลคนที่เราอยากจะดูแลเพราะเรามัวแต่ห่วงในเรื่องของการหาเงินตอนนี้ค่ะตอนหลังจากที่ตัวเองได้เข้ามาทำ Amway จนกระทั่งธุรกิจประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งซึ่งเป็นแค่ระดับเริ่มต้นนะคะแต่ว่ามันก็ทำให้เรามีรายได้เพิ่มขึ้นนะคะแล้วอันที่สองคือมันเริ่มทำให้เราเห็นความเป็นไปได้ของการมีรายได้แบบที่เรียกเป็น passive income อย่างแท้จริงนะคะทำให้เราสามารถที่จะ เรียกว่าหยุด ที่จะหาเงินเพื่อที่จะใช้เวลากับความสุขเพื่อที่จะใช้เวลากับครอบครัวแล้วก็ใช้เวลากับคนที่เรารักได้มากขึ้นนะคะเพราะว่าเรารู้ว่ามันมีวิธีหาเงินอื่นๆที่ไม่ใช่เพียงแค่การเอาเวลาไปแลกเงินแล้วก็สิ่งที่สำคัญมากกว่านั้นก็คือว่าหลังจากที่เราเข้ามาในธุรกิจนะคะได้ดูแลผู้คนนะคะมากขึ้น ก็เริ่มมีคนนะคะที่อยากจะมีวิถีชีวิตที่มีอิสรภาพหรือมีรายได้แบบที่เราเป็นความสุขในตอนนี้คือการที่เราค่ะได้เริ่มแบ่งปันในสิ่งที่เราเรียนรู้มาในตลอดเส้นทางของการทำธุรกิจเพื่อถ่ายทอดให้กับ downline ของเราที่สนใจในเรื่องของการทำธุรกิจแล้วพยายามพาเขาให้ประสบความสำเร็จในรูปแบบที่เขาต้องการและความสำเร็จในระดับที่เขาต้องการนะคะโดยที่เขาไม่ต้องจ่ายเงินเราสักบาทอย่างเงี้ยค่ะคือการที่ทำให้คนคนหนึ่งรวยขึ้นโดยที่เขาไม่ต้องเสียเงินให้เราสักบาทเลยตรงนี้มันเป็นความรู้สึกที่ดีมากๆนะคะเพราะว่ามันจะแตกต่างจากการที่เราทำงานในโรงพยาบาลของเราค่ะเพราะว่าโรงพยาบาลของที่เราทำอยู่นะคะมันจะเป็นลักษณะว่าเราค่ะทำงานมากแค่ไหนก็ช่างแต่ยังไงก็ตามคือข้างบนหมายถึงเขาก็จะต้องพยายามที่จะให้รายได้สูงสุดคือเขาโฟกัสที่รายได้รวมขององค์กร นะคะเพราะว่าอย่างช่วงโควิดที่ผ่านมาเนื่องจากรายได้รวมของโรงพยาบาลอย่างที่บอกค่ะมัน drop ใช่ไหมคะโรงพยาบาลก็จำเป็นจะต้องออกโปรโมชั่นเพื่อให้มีลูกค้าเข้าไปตรวจสุขภาพหรืออะไรเพิ่มเติมเพื่อให้รายได้หลักขององค์กรเท่าเดิมผลกำไรเท่าเดิมแต่ว่าพอเขาลดราคาเรื่องของการตรวจอะไรไปแล้วแน่นอนเขาจัดโปรโมชั่นขึ้นมาสิ่งที่เขาลดอันดับแรกคือเขาลดค่าตรวจแพทย์ เพราะฉะนั้นคือเราทำงานหนักมากขึ้นแต่เรารายได้ลดลงนะคะแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้แล้วมันก็เป็นสิ่งที่เรียกว่าธุรกิจทุกที่ทั่วโลกก็คือเป็นแบบนี้นอกจากธุรกิจ Amway ที่เดียวเท่านั้นที่เราเห็นว่าเป็นสิ่งที่ทำสวนกระแสแล้วเป็นสิ่งที่เรียกว่าเป็นบริษัทที่มีคุณธรรมแล้วก็มีมนุษยธรรมกับพวกเรามากๆนะคะเพราะฉะนั้นค่ะสิ่งที่สำคัญในตอนนี้ในส่วนตัวนะคะมันไม่ใช่เรื่องของความรวยแล้วค่ะมันไม่ใช่เรื่องของความรวยว่าจะต้องมีกี่บาทกี่บาทแต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือในเรื่องของอิสรภาพก็คือเรื่องของการมีรายได้มากพอที่จะใช้จ่ายแต่ว่ามันจะต้องมีนานพอที่เราจะสามารถใช้จ่ายได้โดยที่ไม่จำเป็นจะต้องหามันตลอดเวลาก็คือเป็นเรื่อง passive income ของธุรกิจ Amway นี่เองค่ะ
ค่ะ